จบไปแล้ว
จบไปแล้ ว
เกือบแล้วทุกคนอีกนิดนึงเกือบกดแล้วเขาทน
เกือบแล้วแต่เราต้องทำตามเราต้องทำตามสิ่งที่เราทำมาตลอด
มันทนไม่ไหว
ตลอดทุก อีพี
เออ
ที่เราทำมานะคะ
เฮ้ย อี พี นี้น่ารักมาก
ที่สุด
น่ารักจริงๆน
น่ารักมาก
เขินมากเธอฉันดูแล้วฉันแบบอย่างเงี้ยถ้าเราคิดแบบ
ะ
เขินเขิน
ภูมิใจและอยากเป็นน้องอาร์ม
อยากมีแบบน้องอาร์ม
ความฝันน่ะความฝันอยากมีคนบอกว่าเต้ย
มีความฝัน
แล้วก็แก้ข่าวก็เป็นแฮชแท็กแล้วก็จุดจุดเต้ยอย่างเงี้ย
เออเอ้ย
ไว้เต้ย
เต้ยเออว้าว ว้าวได้เลยเดี๋ยวจัดให้
จะอ้วก
เรือเก่าในตำนาน
จริงแล้วก็ยังแล่นอยู่นะคะทุกคน
ว้า
เรือนี้นะคะ
พักก่อน
พักก่อน
ตลก
เอาอาร์คอาร์มดีกว่า
เฮ้ยเหนื่อยเจ็บหน้า
ชอบมากตั้งแต่ทะเลแล้วอะต่อเนื่องเลยแบบต่อ
จริง
อืม
เนื่องสุดๆชอบ
อืม
จริง
ชอบซีนทะเลมากที่
อืม
อืม
เขาบอกว่าแบบ เหมือนแบบพูดพูดให้น้องได้เปิดใจเริ่มต้น่ครั้งใหม่
ใช
แล้วลุงก็คือพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เธอรู้สึกดีอะ
อืม
ให้แบบเปลี่ยนความคิดแบบให้มีความทรงจำครั้งใหม่กับเขาอะไรอย่างงี้
ใช่ เออ จริงเขาอยากให้มีความทรงจำดีๆที่แบบพอเห็นทะเลแล้วก็
อืม คิดถึงแบบสิ่งดีๆเออ
นึกถึงสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออน้องเคยมีความหลังที่มันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ค่อยดีนะ
อืม
พี่ก็คือพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่ให้น้องแบบ รู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างงี้มี
ใช่
จริง
ภาพจำใหม่
ละมุนมากเลยอะแล้วฉันบอกว่ากูแบบต้องแบบไม่ใช่คนที่จะต้องชิงสุกก่อนนะโอ้โหเอ็นดู
ๆเออ เขาบอกว่าเขาเป็นคนหัวโบราณว่าสั้น
ใช่ น่ารักจริง
จริง
จริงน่ารักมากทุกคน
เขินๆอะ
ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่เราก็พูดกันมานานแล้วว่าพี่อาร์แค่บอกไปตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบน้องน้องอาร์มจะได้แบบ
เออ จะได้รู
รู้เลยเอ๊ะเอ๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
้
อี พี นี้พี่อาร์ก็คือแสดงตัวแบบสุดฤทธิ์แหละ
คือบอกชัดเจนชัดเจนมาก
บอกว่าชอบและถามด้วยว่ามึงชอบกูยัง
อืมมึงชอบกู
เออ
เออ
ยัง
คือที่ทำอยู่เนี่ยกูชอบมึงแล้วก็หวังให้มึงชอบกูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ไม่ได้แกล้งนะคือเขาแบบอยากจะบอกจริงๆว่าที่เขาทำไปทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้แกล้งเขา
ใช่
ใช่เขาชอบ
ชอบจริงๆเนี่ยแหละ
ไม่ได้มีอะไรแบบซ่อนเร้น
เพราะว่าปกติน้องอาร์มมันจะชอบคิดกับตัวเองว่าแบบ
ใช่
กูโดนแกล้งปะวะ
ซึ่งพอพี่อาร์คชัดเจนอ่ะ
อืม
มันก็ส่งผลมาถึงตัวของน้องอาร์ว่า
อืม
อาร์มันก็รู้แหละว่าตอนเนี้ยมันรู้สึกยังไงกับพี่อาร์พี่อาร์คแล้วก็พี่อาร์ค
อืม ต้องมาทบทวนความรู้สึกตัวเองแล้วว่าที่เป็นอยู่ที่กูเฮ้ยเหมือนจะใจสั่นนี้
ใช่ เป็นเป็นเพราะอะไร
คือเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะยังไงกันแน่
หัวใจมันเต้นแรง
ใช่เออ
จริง
น่ารักน่ารัก
ดีอ่ะ
ดีม
มากทุกคน
ดีมากอันนี้ต้องต้องขอชมเลยนะว่า
าก
คือตั้งแต่ที่เรารู้ว่ามันจะเป็นแบบสามเรื่องต่อกันใช่ไหม แล้วก็ในวิศวกรรมประสาทอะมันจะมีแบบทั้งหมดแปด
แต่
แต่
ตอน
ตอน
ตอนนี่ก็หกแล้วอ่ะ
แปดตอนจบ
ค่อนข้างกังวลนะตอนแรก
ใช่
อืม
สิ่ง
ใช่ คือ
ของมันจะ
ค่อนข้างกังวลว่าเขาจะเล่ายังไงในแปดตอนที่จะ
เพราะหนังสือมันเยอะเหมือนกัน
อืม
ที่จะได้เก็บเรื่องราวให้มันครบถ้วนแล้วก็
อืม
กลมกล่อมที่สุดแต่ดูมาหกตอนเนี่ยเรา
อืม
ยังรู้สึกว่า มันยิ่งเข้มข้นขึ้นนะเราเรารู้สึกว่าการเล่าเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะ
อืม
ปรุงได้กลมกล่อม
อืม
อืม
ดี
จริง
ใช่ใช่
เนาะ
น่ารักกำลังดี
เออน่ารักกำลังด
แบบใส่มาแบบกำลั
ี
ใช่
งดีอ่ะ
แล้วเหมือนกับว่าด้วย timing ที่มันจำกัดแปดตอนที่จะเล่าตัวอาร์คอาร์มให้ให้
อืม
complete อ่ะ เขาค่อนข้างที่จะ ให้น้ำหนักไปกับ ไปกับสิ่งที่มันสมเหตุสมผลแล้วก็ไม่ไม่ไม่ฉับไปอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ไม่เว่นเวอร์
อืม
เนาะ
ดำเนินเรื่องดี
มัน ใช่ มันเลยทำให้เราอ่ะ คนดูอย่างเราอ่ะรู้สึก
อืม
รู้สึกอินแล้วก็คล้อยตามไปกับความสัมพันธ์ที่มันค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละอี
ใช่ พัฒนาไปเรื่อย
พีอย่างเงี้ย
อืม
อย่างอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราลุ้นมากเลยว่าเขาจะบอกกันหรือยังแล้วจะรู้สึกยังไงจนจนสุดท้ายใน
ๆอืม
อี พี เนี้ยเราว่ามันเป็น timing ที่เหมาะแล้ว เพราะว่า ได้บอกกันได้
ความรู้สึกตรงกระตรงกันเออ
เออใช่เพราะว่าใน อี พี เนี้ยมันมีตัวแปรเข้ามาก็คือเรื่องของความหึงหวง และยิ่งพอมา
บัดดี้บัดดี้
ตอนท้ายเรื่อง buddy เข้ามาอย่างเงี้ยมันยิ่งมันยิ่งเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนด่านทดสอบความสัมพันธ์ของคู่นี้จริงๆอ่ะแล้วรู้สึก
ฮ่า
อืม
ว่า timing เนี่ยมันเหมาะมากพอ
บัดดี้หรอ
อี พี เจ็ดมันจะได้แบบว่า ต่อเชื่อเฉือนกันกับบัดดี้
เกิด เกิดเรื่องเกิดราว
เคี่ยวซุปให้งวดนะ
เออเออ แล้วแปดก็คือพร้อมเสิร์ฟเมนูใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออถือว่า
อื ม ปูทางมาด
ปูทางมาดี
ี
เออนี้สนุก
จริง
จริง
จริงแบบ
จริงแล้วพอดูไปพี่ดนบอกว่าบัดดี้ต้องเป็นไพ่ลับนี่คือกำลังคิดอยู่เลยกำลังคาดหวังว่าแบบ
จะว่าใครเออ
ใครนออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอะไม่เห็น spoil เลยทุกคนแบบ
ว่าเป็นใครม
ไม่เห็น
เออ
าซึ่งดีกับต่อช่องเรามากนะคะแล้วก็คือว้ายน้องซ
เลย จริง ว้าวมากเอีอแบบ
อ้า
เหมือนไม่ได้ดูผลงานน้องมาสักพักหนึ่งเนาะล่าสุดเราน่าจะเป็นแบบไว
ว ผลงานน้องมาสักพักแล้วโอ้ยน้องออร่าออใจมาก
ไวเวอร์
เวอร์ซ่
ใช่ไว
ซ่า
า
เวอร์ซ่า
ซึ่งโหอันนี้น้องแบบหล่อใสเด้งม
เนาะ
ท้องฟ้า
าก
เหมาะเป็นพี่สกายพี่ทองฟ้า
มาแล้วครับ
เป็นคุณท้องฟ้า
ที่จะมาเชื่อเฉือนกับพี่อาร์ค
เออ
ถูกต้อง
นี่ตอนแรกฉันจำไม่ได้ไงว่าแบบเขาชื่ออะไรในเรื่อง
คิดว่าไม่มาเล่นๆแน่นอน
เออมันก็มีเรื่องอยู่
ถูกต้อง
ก็ต้องรอดู
นะคะต้องรอดู
ก็เดี๋ยวลุงเขาจะหึงหวงแบบสุดฤทธิ์อ่ะ
ใช่
ก็บิงเบิงอะไรอ่ะเล็กๆ
เออเนี่ยแหละของจริงนะคะท้องฟ้ามาแล้วครับผม
ใครครับที่จะหึงกว่ากัน
ใช่
ต่อ
จริง
เอาตายแน่
เนาะสนุกอ่ะ
รอดูกันได้เลย
และเขินมากชอบแบบชอบเวลาที่แบบว่า
จริง
น้องมันแบบ น้องอามันแบบมันอ้อนมัน
อืม
มันอ้อแ
นวยอ่ะ
เออออน
อ
อ้อแอ
มันชอบตาใส
ใช่ตาแบบเป็นประกายเลย
ใช่ คือเวลามองหรืออะไรเงี้ยน้องมันชอบแบบตาใสอะแล้วมันแบบน่ารักอะ
อืม ใครจะกดลงอะฮะ
เออคือรู้สึกว่าแบบ พี่อาร์คมันก็คือแพ้ทางคนแบบเนี้ย่เออคือพอเห็นปุ๊บมันก็แบบกูจะทำอะไรได้กูจะโกรธได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช
เอ็นดูมันเหลือเกิน
เออ ใช่ก็ก็เลยรู้สึกแบบ ดีเขาเขา cast มาได้ดีทำให้แบบเห็นถึงความเอ็นดูกันและกันเออมัน
เนาะ อืม
จริง
น่ารัก ฉากร้านเหล้าชอบมากอะ
ใช่ บุก
ตลกมากลื่นไหลมาก
บุกนะ
ใช่
โหเก่งโคตร
จริงคือแบบทุกทุกอย่างมันแบบลื่นไหลทั้งแก๊งเพื่อนเอยอะไรเอยอะไรอย่างงี้เนาะ
ทั้งเพื่อนทั้งแบบโหสนุกอ่ะ
จริงจนแบบ ที่คุยกันหน้าร้านที่แบบเพื่อนถ่ายคลิปว่าแบบสรุปมึงจะกลับ
ตลก
ใช่
กับใครอะไรเงี้ยคือมันน่ารักมากอะทุก
มากอันนั้นอะ
เราเราเราชอบนะ
คน
อี พี ร้านเหล้า อี พี ละบางออนโภชนาเรามีความรู้สึกว่า
อืม
คือรู้แหละว่าในการถ่ายทำอะมันอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบ long take หรือว่าต่อเนื่องกันอะแต่ว่าเรารู้สึกว่า
อืมอืม
ตัวละครนักแสดงอะโฮอารมณ์ความรู้สึกได้ดีสมมติว่าถ่ายฉากในร้านที่พี่อาร์คโทรมาแล้วก็เลิกลักเลิกลักกันว่าจะยังไงดีจะจะท้ายไปอยู่ใน
อืม รถ
ไปอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยดูต่อเนื่องกันไปหมดเลย
จริงแล้วก็กลับมาบางออนอะไรเงี้ยคือคือมันดู
เนาะ
อืม
smooth มาก เขาดู
ใช่
keep
continue อารมณ์
เออมวลอารมณ์ได้ดี
keep อารมณ์ได้ดี
ใช่จนแบบเออนั่นแหละกลับหอเลยอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
มันน่ารักอะคือคือไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าแบบมันน่ารักจริงๆอะ
จริงทุกคน
จริง และอีกสิ่ง
ดูแล้วมีแต่ยิ้มอะ
ใช่ยิ้มยิ้มมากๆ แล้วอีกสิ่งหนึ่งนั้นเรารู้สึกว่า บท ของความเป็น comedy ในเรื่องเนี้ย ค่อนข้างที่จะทำงานมาก
อืม จริง
จริงมันทำให้ซีรีส์สนุกขึ้นเยอะมากทุกคน
ๆจริง
สนุกอะ
แบบสนุกอยู่แล้วก็สนุกขึ้นไปอีก
ใช่ คือถ้าเกิดว่ามันเน้นแต่เรื่องของความเขินความน่ารักของคู่หลักอะเรารู้สึกว่ามันจะไม่มีสีสันมากเท่า
อืม
ใช
นี
อืม้
่
แต่พอมันมี comedy ของ ของตัวโป้ หรือว่าแก๊งเพื่อนที่โบ๊ะบารับส่งกัน
มันเลยสนุกรับส่งกันแบบ
จริง
อะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติมาก
เออเรารู้สึกว่าเขาใส่มาด้วย
จริง
น้ำหนักที่ดี timing ที่เหมาะสม
ๆไม่ไม่กร่อย
เนาะแล้วไม่ดูว่า
จริง
ใส่มาให้มันขัด mood กับซีรีส์อะคือ
เออ สนุกมาก
ต้องยอมรับเลยว่าตัวนักแสดงเก่งมากอย่างตัวแบบปีโป้อะไร
น้องเก่งด้วยเนาะ
ไปด้วยกันมาก
เงี้ย จริง
โป
ตอนที่คุ้ยคนเดียวอะโป้คุยคนเดียวอะกับแซนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แซน
เธอ
คือ
มันสนุกไปหมดเลยอะคือถ้าเป็นเราเราเรื่องคงเราเราคงขำอะ
คือ จริงคือน้องๆเก่งอ่ะคืออย่าง
เราพูดทุกอี พี เลยอะ
จริงอย่างเรื่องก่อนของตัว ปูนเองเนาะคือเรารู้สึกว่าน้อง เตอร์แบบเนี้ยแต่
ใน
มันยังแบบไม่
พอ
ล่า
เข้าขากัน
ใน
ล่าสุดที่
มาก
ในอย่างใน
เราดูคือวี
เลยอะ
วี อาร์เออใช่คือเรารู้สึกว่าเรื่องนั้นน้องจะแบบดูเป็นคนโกโก้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้วก็จะออกจะแบบนิ่งเงียบด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพอมาเรื่องนี้เรารู้สึกว่า
อาร์เออ
โบ๊ะมาก
เฮ้ยแม่งน้องเล่น comedy ได้จังหวะดีเหมือนกันนะ
จังหวะดีมาก แล้วยิ่งมาแบบ
คือเข้าขากันหมดเลย
tag team กันสามคนอะ
ใช
เวลาเวลาเวลาที่แก๊งปีหนึ่ง
่
อยู่ด้วยกันสามคนน่ะเธอเธอต้องจับตาดูการรับส่งของเขา
โบ๊ะมาก
มันโคตรเป็นแบบ perfect timing แบบ
จริง
รอดูได้อีกนี่คิดว่าสนุกจริง
แล้วแล้วมันมีความธรรมชาติมากอะ
ใช่
คือน้องแบบเหมือนจะหลุดขำกันแต่มันยังไปต่อแล้วมันแบบ
รู้เลยว่าแบบมันต้องกั้นมากๆอ่ะ
มันดีอะ เออมวลอารมณ์แบบดี
เพราะมันไหลกันไปแบบโอ้โหสนุกจริง
จริง
เอ็นดูโป้อะเธอไม่ต้องมีคู่ให้โป้หน่อยนะคะ
จริงสงสารนะเนี่ย
อยากให้โป้มีคู่เพราะว่าให้มันโสดแค่โป้
เออ
เออ
นั่งอยู่คนเดียวมันเหงาตอนที่โทรหาแม่ตลกมาก
โทรหาแม่ตลกมากผมรักที่นี่ครับเพื่อนดีมากเลยครับแม่ผมเอ็นดูมาก
ร้องไห้ปากสั่น
น้องให้ปักสั่น
จริง
โอ้น่ารักทุกคนดี
เอาไว้ติดตามรอดูกันนะคะ
จริง
จริง
ว่า อี พี อี พี หน้าเนี่ยการปฏิบัติการของคุณวันดี้จะเป็นไง
ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็อีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งอันนี้คู่คู่อีกคู่หนึ่งก็น่ารัก
รอดูแหละ
ออนแซน
อ่ะ ปอนแซนอ่ะเออ
บอแซน
เออ
เธอเอ๋ย
ใส่มาแบบกำลังพอเหมาะเนี่ยทุก อี พี
จริง
มาให้เราแบบได้เห็นพัฒนาการของคู่นั้นเหมือนกันเออน่ารัก
ของความสัมพันธ์เนาะ หวานตลอดศักราช
หวานตลอด
จริงพี่ปอนโซโซ่
พี่ว่าสู้ๆแซมก็สู้สู้แซมสู้กับใคร
เออปอปอทักโคตรจี้เลย
มึงต้องสู้กับใครอ่ะมึงอยู่มึงอยู่ข้างกูมึงสู้กับใคร
ตัวคนเดียว
เออชอบมาก
เธออีกอันขออีกนิดนึงได้ปะฉากที่แบบว่าเอารายงานไปให้ในใน
เออ
อ๋อ
อุ้ย
ในเสก
อ๋อฟินฟินเออความ
โอ้ยความฝันเลยอะ
เขินอ่ะ
ฝัน
ความฝันแบบนึกออกนึกออกไหมเราเราเรียนอยู่สรสามอะแล้วเราก็เขาเดินมาแล้วบอกเฮ้ยพี่พี่เอามาให้ลืมไว้
เขาเดินมา
แล้วคนก็ซุบซิบ
ลืมไว้ลืมไว้ที่รถพี่ คนรู้สึกอุ้ยพี่ใครอะอะไรเงี้ย
นี่เต้ยเอามาให้เอาให้เต้ยด้วย
อุ้ยแฟนเต้ยเหรอ
แฟนเต้ยเหรอ
เออไฟเต้ยเหรอเฮ้ย
อุ้ยหล่ออ่ะอุ้
หรอเออ
ไม่เหมาะกันเลยอ่ะ
ย ช็อตวิวช็อตวิว
ช็อตมาก
ต้องมีต้องมีเชียร์แม่ไม่เหมาะกันเลยว่ะใครเขาว่าเอามันวะอะไรเงี้ย
เต้ย มันแรงอ่ะ
มึงแรงมึงแรงมากนะมึงแรงมากนะคนอื่นเขายัง support เพื่อนยังสนับสนุนเพื่อนเนี่ยโป้แซนยัง support
กูให้พูดถึงความจริงโลกมันมีเหรียญสองด้านมึงต้องจับให้ได้
อาร์ม กูใช้เป็นพดด้วงเป็นมนมนค่ะกูไม่ได้ใช้เหรียญค่ะเป็นพดด้วงเป็นเฟืองเป็นสลึงเป็นแบบว่าเป็นมนมนค่ะเป็นเบี้ยเป็นหอยค่ะ
ให้ ให้ด้านเดียว
มันมีหลายด้านค่ะดูมุมไหนก็ได้ค่ะ
เออชอบมากทุกคน
เขินอะแล้วยิ่งแบบว่าอย่างเงี้ยเอ้ย
นะ แล้วหน้าห้องโถเพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมด
แล้วจุบจุบเหม่งที่แบบแล้วก็แบบแล้วน้องกลับไปก็แบบโอ๊ย
จุบแม่ อุ้ย
มันนึกถึงไงมันนึกถึง
นึกถึงไง เนาะแล้วยิ่งแบบว่ามายอมรับว่าตัวเองก็หึงเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็มีความรู้สึกแหละก็ชอบแล้วไง
แต่ฉันชอบนะที่แบบว่าชอบกูบ้างยังเนี่ยอะไรเป็นเป็นแฟนเป็นแฟนได้ยังอะไรเงี้ย
แม่
เขาพยายามสุดฤทธิ์นะลุงอ่ะ
ลุงก็คือพยายามที่จะ
ก็อยากให้มันก้าวหน้าไง
งัดกลเม็ดทุกอย่างเพื่อให้น้องได้ยอมรับว่าเป็นแฟนกันแต่ว่าน้องมันก็บอกว่ายังอะไรอะไร
เออ จริง ใช่ พี่ยักษ์มันอยากไปต่อแล้วไง
เธอ อยากไปต่อแล้ว
<laughs> แต่น้องแบบ stop
จริงโอ้ย
นะเออ
เลิศ
ก็ลองมาลุ้นแหละทุกคนว่า
ใช่
อี พี หน้าอย่างที่พี่ต้นว่าปฏิบัติการของคุณบัดดี้จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถูกต้องค่ะ
บ้างนะจ๊ะ
ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับผมมาช้าแต่มานานทุกคน
มาช้าแต่มานะฟัง recap ไปก่อนนะจ๊ะ
ใช่ครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืม สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย